ถ้าใครอยากร่วมทำถนนหลวงตา1.6 ล้าน
1.6 ล้านนะครับถนน
ทำถนนเข้าวัดเนี่ย1,600,000 บาท เนี่ยจะลงมือทำวันนี้
ครับ
ลาดยาง เนาะ ถ้า
ชุมชนก็ได้ด้วยนะประโยชน์ตอนนี้โอ้โหชุมชนโชคดีมากตอนนี้
ได้ เนาะ เนี่ยเมื่อวานนี้ตกลงกับผู้รับเหมาละ
ครับ
ตารางเมตรละ400
ตารางเมตรละ400 บาท
1,600,000 บาทใครอยากร่วมสร้างถนน วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะในวัดทีเนี้ย ทำให้ทหาร15 ล้านดูว่าทำให้ตัวเอง
มาทำถนน 1.6 ล้านตัวเลขใกล้กันตัดศูนย์ออกตัวหนึ่ง
ละ 1.6 ล้าน มัน ใช่1,600,000 บาทประมาณเนี้ยไม่ตัวเลย
อันนี้ธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงไทย
อันนี้กรุงไทยนะโอเค1.6 ล้าน
เอาเข้ากฐินกูก็เอามาซ้ำทำเหมือนเดิมมันแหละ
<laughs>